โอเค อันนี้เป็นข้อที่ 99 นะคะ ข้อที่ 99 โจทย์ก็บอกว่าท่อรัศมี r เซนติเมตรนะ เป็นท่อนะ อย่างนี้ถูกไหม แล้วตัวท่อนี่มีรัศมี r เซนติเมตรนะ ท่อรัศมี r เซนติเมตร มีน้ำไหลผ่าน v ลูกบาศก์เซนติเมตรต่อวินาทีนะ ก็คือมีน้ำไหลผ่านปริมาตรเป็น v ลูกบาศก์เซนติเมตรต่อวินาที เขาถามว่าอัตราเร็วนะก็คือ v นะ v เล็กนะ อันนี้ v ใหญ่นะ อัตราเร็วก็คือ v เล็กนะ อัตราเร็วของน้ำเป็นกี่เซนติเมตรต่อวินาทีนะ ถ้าเราสังเกตเราก็จะสังเกตว่าหน่วยของอัตราเร็วหรือ v นี่ก็เป็นเซนติเมตรนะ ส่วนหน่วยของปริมาตรก็คือเป็นลูกบาศก์เซนก็โอเคนะ เจ้าๆกันก็คือเป็นเซนเหมือนกัน เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนถูกไหมบางทีเขาอาจจะถามว่าน้ำไหลผ่านเป็นลูกบาศก์เซนแต่อัตราเร็วเนี่ยเป็นเมตรต่อวินาทีอย่างนี้นี่เราต้องมานั่งเปลี่ยนหน่วยเซนติก็คือ10กำลังลบ2อะไรอย่างนี้นะน้องก็ต้องจำไอการแปลงหน่วยไว้ให้ดี แล้วก็อย่าโดนหลอกและที่สำคัญก็คือเช็คหน่วยเสมอนะ เวลาทำโจทย์ข้อสอบเนี่ยให้เช็คหน่วยเสมอนะ อย่าลืมเช็คหน่วยเสมอโอเค ทีนี้เนี่ยอัตราการไหลเนี่ยอัตราการไหลเนี่ยก็คือ a คูณ v ถูกไหมอัตราการไหลนะอัตราการไหลมันจะมีค่าเป็นปริมาตรก็คือ v ถูกไหมก็คือปริมาตรที่ผ่านนะก็คือปริมาตรที่ผ่านทั้งหมดเนี่ยนะ โอเคนะ ปริมาตรที่ผ่านทั้งหมดนะ ต่อหนึ่งหน่วยเวลาก็คืออัตราการไหลก็คือ v ใหญ่นะก็จะเท่ากับพื้นที่หน้าตัด นะคูณด้วย v เล็กก็คือความเร็วนะทีนี้เนี่ยเขาบอกอัตราการไหลเป็น v ใหญ่ถูกไหมแล้วก็ a คูณกับ v นะโจทย์ถามหาอะไรถามหาอัตราเร็วก็คือ v นะทีนี้เนี่ยถ้าเรารู้ a นะแล้วก็จะหา v อันนี้ได้ถูกไหมเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่า v ตัวใหญ่นี้เป็นตัวแปรที่เขากำหนดมาถูกไหมกำหนดตัวแปรมาว่าเป็น v อันนี้ใช่ไหมลูกบาศก์เซนติเมตรต่อวินาที ทีนี้เนี่ยเราไปหา v เล็กนะการที่เราจะหา v เล็กเนี่ยเราย้อนมาดูก่อนว่า ตัวแปรที่มันให้ใน choice เนี่ยเป็นยังไงนะเราย้อนมาดูก่อนว่าตัวแปรที่ให้ใน choice เป็นยังไง เราจะได้เอาไปคิดถูก สังเกตว่านอกจาก v ใหญ่แล้วตัวแปรใน choice คือ pi r pi r ทั้งหมดอาจจะเป็น r กำลังสอง pi r กำลังสองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็เลยย้อนกลับมาพิจารณาอันนี้นะก็จะเห็นว่า v ใหญ่ก็คือตัวแปรที่เขาให้มาคูณกับ a a ของท่อคืออะไร a ของท่อคือพื้นที่หน้าตัดอันนี้นั่นเองก็คืออะไร pi r กำลังสองถูกไหมนะพี่ก็แทนเลย a เป็น pi r กำลังสองนะเพราะโจทย์กำหนดว่ารัศมีมันคือ r ใหญ่ถูกไหม r ใหญ่เซนติเมตรนะพี่ก็เลยแทนเป็น pi r กำลังสองแล้วก็ v เล็กนะพี่ก็จะได้ละนะพี่ก็ได้แล้วว่า v เล็กมีค่าเท่ากับ v ใหญ่หารด้วย pi r กำลังสองถูกไหม นะ v เล็กก็จะเท่ากับ v ใหญ่หารด้วย pi r กำลังสองนะเราก็ย้อนมาดูโจทย์ว่ามีข้อไหนไหมนะที่เป็น v ใหญ่หารด้วย pi r กำลังสองก็ตอบข้อนี้นะตอบ choice ข้อ2นั่นเอง v ใหญ่หารด้วย pi r กำลังสองตอบข้อนี้เลยนะข้อนี้ไม่ยากนะจริงๆเราไม่ต้องรู้ส่วน av ก็ได้นะถ้าตัดหน่วยเป็นนะถ้าเราตัดหน่วยเป็นเนี่ยนะแค่นั้นก็จบแล้วนะคือต้องแม่นคณิตศาสตร์ในระดับหนึ่งนะต้องแม่นคณิตศาสตร์ในระดับพื้นฐานอยู่ระดับหนึ่งแค่ตัดหน่วยเองโอเคนะข้อนี้ตอบ choice ข้อ2นะก็คือ v ใหญ่หารด้วย pi r ใหญ่กำลังสองค่ะขอบคุณค่ะ